ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเช็คสเปคนะครับ แล้วก็จะมา ตอบคำถามนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า GTX นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หก กิกะไบต์ นะครับ ไหวไหมกับตัว Days Gone นะครับ Day Gone เกม Exclusive นะครับ ในตัวเครื่อง PlayStation นะครับ ตอนนี้ port มาลงเครื่อง พี ซี แล้วนะครับ เปิดตัวมาได้ประมาณสักผมว่าไม่เกิน สี่ห้า วันเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในที่นี้นะครับ ใครที่ อาจจะกำลังเล็งๆอยู่นะครับ จะซื้อตัวเกม Days Gone นะครับ แต่ว่าการ์ดจอคุณอาจจะเป็น ยังเป็นซีรีส์พันอยู่นะครับ จะเป็น ซีรีส์พันอยู่ แล้วก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าซื้อมาแล้วจะเล่นได้ ราบรื่นหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะเอาตัวการ์ดจอผมมาเปรียบเทียบนะครับ ผมใช้ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์ นะครับ อยู่นะครับ เมื่อคืนลองทดสอบเล่นแล้ว โอเคเลยนะครับ เล่นได้นะครับ แต่เล่นได้ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะค่อยเปิดเกมให้ดู ในที่นี้นะครับ ใครที่เล็งๆอยู่สนใจอยากจะซื้อหานะครับ ผมแนะนำนะครับ ตัว Epic นะครับ เขา ลดราคาอยู่นะครับ ผมซื้อจาก Epic นะครับ ใจผมจริงๆ ผมอยากซื้อจาก Steam นะครับ แต่ Steam นะครับ มันขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วน Epic มันลดให้ สามร้อย นะครับ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดก่อนนะครับ ผมก็เลย ซื้อใน Epic เพราะ Epic มันมีเทศกาลลดราคาอยู่นะครับ มันให้คูปองลดราคามา สามร้อย นะครับ ก็ทุ่นไปได้อีก ผมก็เลย ซื้อใน Epic Store นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เปิดเกมอะไรมาก็เล่นได้ตามปกตินะครับ แต่มันจะเสียอย่าง มันจะ ถ้าใครที่ซื้อใน Steam มันจะไปคอมเมนต์ไปอะไรได้นะครับ ไปลงบทวิจารณ์อะไรได้ มันเป็นเหมือนกับชุมชนอย่างหนึ่งนะครับ Steam ก็เลยทำให้เราติดที่ว่าจะต้องซื้อเกมใน Steam นะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากใน Epic ก็โอเคนะครับเวลารันเกมอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรเล่นได้ตามปกตินะครับ มันจะขาดอย่างขาด มันยัง ไม่มีไอชุมชนอะไรแบบใน Steam นะครับ คราวนี้นะครับมาดูคร่าวๆนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับและต่อสู้ไปในอเมริกาครับยุคหลังโรคระบาดนะครับ ใหญ่ที่อันตรายสุดๆนะครับ สวมสวมบทนะครับเป็น เดคอนเซนจอนนะครับคนเร่ร่อนและนักล่าฆ่าหัวนะครับ ที่เตะเตะเตะไปตามเส้นทางที่อันตรายนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ในโหมดมันประกอบด้วย New Game Plus นะครับ โหมด Survival Survival นะครับ โหมด Challenge สกินมอเตอร์ไซค์นะครับ ภาพ พี ซี ครับ มาพร้อมการรองรับหน้าจอแบบ Ultra Wide นะครับ frame rate ที่ได้รับการปลดล็อก นะครับ มันก็ได้รับการปลดล็อกจริงๆ เมื่อคืนผมทดสอบเล่นแล้ว แล้วก็กราฟิกที่ปรับปรุงมาดียิ่งขึ้นนะครับ ผมลองทดสอบแล้ว ภาพสวยโอเคเลยนะครับ คราวนี้นะครับมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ พอดีเลยนี่แนะนำนะครับ Windows สิบ นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ หน่วยประมวลผลนะครับที่แนะนำครับ Intel นะครับ Core ไอ เจ็ด ถ้า Ryzen ก็ตั้งแต่ Ryzen ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ ผมใช้ Ryzen ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ หน่วยความจำนะครับ แรม นะครับ สิบหก กิกะไบต์นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ควรมีพื้นที่ที่ว่างนะครับ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ กิกะไบต์นะครับ แต่ตัวเกมที่ผมโหลดนะประมาณ ห้าสิบ กว่ากิกะไบต์นะครับ แต่เพื่อไม่ให้มันแออัดเกินไป คุณต้องมีพื้นที่ว่างตั้งแต่ตั้งแต่ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับ DirectX นะครับ สิบเอ็ด นะครับ กราฟิกการ์ดนะครับที่แนะนำนะครับ GTX นะครับ พอดีเลย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิกะไบต์นะครับ เอ เอ็ม ดี นะครับสำหรับใครที่ใช้ เอ เอ็ม ดี ก็ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันนะครับ ขนาดรุ่นเก่ากันนะครับ สองตัวนี้นะครับ แพงมากนะครับ แพงโคตรนะครับ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หก กิกะไบต์นะครับ ปัจจุบันนะครับ ถ้าใครได้ในราคา หมื่นสองพัน ก็นับเป็นโชคดีแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ การ์ดจอที่ออกมาหลายปีนะครับ จะมีมูลค่ายิ่งกว่าทองคำนะครับ เอาคร่าวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเกมให้ดูนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ารันที่ตัว frame rate นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบสอง นะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับ เข้าสู่ตัวเกมนะครับ Day Gone นะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูในส่วนของ Option ก่อนนะครับ Option นะครับ ในส่วนของ Display นะครับ Display นะครับ ของผมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ VSync ผมทดสอบปิด เอ่อ เปิดไว้นะครับ จริงๆ เมื่อคืนผมเล่นผมปิดนะครับ แต่นี่ผมจะลองเปิดนะครับ Frame Rate นะครับ Limit นะครับ ผมเอาไว้ที่ Limit นะครับ แล้วก็ Sync นะครับ ผมล็อกไว้ที่ เจ็ดสิบสอง กรณีนะครับ คุณเล่นนะครับ คุณจะมาให้มันเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คุณต้องเปิด VSync ไว้นะครับ ถ้าคุณปิดนะครับ คุณจะปรับไม่ได้ตรงนี้ Sync นะครับ คุณจะปรับไม่ได้ คุณต้องมา on ก่อนนะครับ คุณถึงจะปรับได้ ในที่นี้ผมล็อกไว้ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ เพื่อไม่ให้เฟรมมันแกว่งนะครับ ต้องมาเปิด VSync ไว้ก่อนนะครับ ถึงจะมาเปลี่ยนตรงในส่วนของตัว Sync Interval Interval อะไรนี้ได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ในส่วนของกราฟิกนะครับ กราฟิก Motion Blur นะครับ ผมปิดไว้นะครับ เสร็จ Lighting Quality นะครับ ผมเอาไว้ที่ High อันนี้ High High Shadow นะครับ ผมไว้ที่ Medium นะครับ Cloud and Fog นี่น่าจะเป็นพวกหมอกนะครับ ผมไว้ที่ Medium Texture นะครับ ผมเอาไว้ที่ Medium พอ Texture Streaming Quality นะครับ ผมไว้ที่ High นะครับ คราวนี้เราจะลองเข้าสู่ตัวเกมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่านี่เข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับ ดูนะครับภูเขาต้นไม้นะครับ ก้อนหินนะครับโอเคเลยสวยเลยนะครับ ถ้าปรับขนาดผมใครใช้หนึ่งศูนย์หกศูนย์อยู่นะครับ หกกิกะไบต์นะครับปรับขนาดผมนี่เล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ ลองปรับตามผมดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเพิ่มไปลดอะไรก็ตามชอบนะครับ แต่ถ้าปรับแบบผมนะครับเล่นได้สบายๆนะครับไม่มีกระตุกนะครับ ใครที่อาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนครับเกมนี้เป็น Open World นะครับ มันจะมี มีโจรด้วยนะครับใน แผนที่นะครับมีพวก โจรพวกไอ้ แล้วก็เหมือนกับซอมบี้นะครับมนุษย์กลายพันธุ์อะไรนะ Clicker หรือว่าอะไรเนี่ย ในเกมเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็อาวุธนะครับอาวุธจะมีทั้งปืนนะครับ เราก็หาเก็บ หาเก็บได้นะครับ แล้วก็มีหน้าไม้นะครับ craft ได้นะครับ craft ได้มีปืนสั้นนะครับมี Molotov นะครับแล้วก็มีดนะครับ มีดนะครับมีดยาวอย่างนี้หาเก็บได้ตาม map นะครับแต่ฟันถ้าฟันแล้วนะครับมีพังนะครับ มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับพอฟันมากๆก็จะพังนะครับ แล้วก็สามารถ craft ยาได้นะครับ medic นะครับ แล้วก็เกมนี้ที่สำคัญเลยนะครับที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่เป็นของ คู่กายเลยนะครับ เพราะลำพังนะครับเราจะวิ่งหนีนะครับไอ้พวกซอมบี้มนุษย์กลายพันธุ์นะครับ ไม่ไหวแน่ครับเพราะมันจะมีค่า stamina อยู่นะครับ ค่าความเหนื่อยนะครับคุณจะดูไอ้หลอดสีฟ้าๆนะครับ วิ่งหนีนี่ ตายแน่ครับ พอวิ่งมากๆจะเหนื่อยครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูนะครับ พอเหนื่อยนี่ก็ ไปไม่ไหวแล้วนะครับ อันนี้พอเหนื่อยแล้วมันก็จะ speed ไม่ได้นะครับ speed ไม่ได้คราวนี้เราก็ตายอย่างเดียวนะครับ นี่มอไซค์นะครับของคู่กายที่ ขาดไม่ได้นะครับ มีน้ำมันหมดนะครับต้องเติมน้ำมันนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบบ้างลอง ลองดูถ้าเอาเป็น เอา เอาเป็นเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ปรับ ลองปรับสุดดูนะครับดูกราฟิก นะครับเอาเป็น high หมดดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ไหวไหม ก็ได้นะครับ ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ frame rate นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ห้าสิบ กว่าๆ
When they left, it appears they may have stolen some automatic rifles and a
แต่ถ้าว่าปรับแบบตะกี้นะครับ frame rate จะอยู่ประมาณที่ หกสิบ หกสิบ กว่าๆนะครับ ถึง เจ็ดสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นปรับแบบตะกี้จะดีกว่านะครับ เอาใหม่ Shadow เอา Medium Medium พอนะครับ Lighting เอาเป็น High เอานี้เป็น High อันนี้เป็น Medium นะครับ อันนี้จะเล่นได้ลื่นกว่า
few shotguns. Watch yourself.
นะครับ ถ้าเล่นอย่างนี้นะครับ ถ้าปรับอย่างนี้ frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ หกสิบ กว่านะ ครับ
I do what I can. Cope out.
เอาคร่าวๆแค่นี้กันนะครับสำหรับใครที่ ใช้ตัว GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หก กิกะไบต์ นะครับ หรือว่ารุ่นที่สูงกว่านะครับ รับประกันได้เล่นเกมนี้ได้แน่นอนนะครับ คุณค่อยไปปรับในส่วนของ Display แล้วก็กราฟิกเอานะครับ ต่างหากก็จะเล่นได้ลื่นๆนะครับ run ที่ หกสิบ หกสิบ กว่าๆก็ดู smooth นะครับ เกมนี้ port มาดีมาก ภาพสวยนะครับ เล่นได้ลื่นนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อไม่ซื้อดีนะครับ <laughs> ซื้อได้เลยนะครับ แนะนำถ้าซื้อใน Epic ก็ ประหยัดไป สามร้อย แต่ถ้าซื้อใน Steam ก็ราคาเต็มนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ